ตมา อีสะ ทุสูหิขะผิดไหม ไม่ผิดนะปาฐะนะ จะแตกต่างครับพม่านะจะเป็นอีสัง ทุสูหิขะ แต่ของสิงหลเขาจะลบนิหิตครับ แล้วก็ซ้อน อะไรซ้อนสะหน้าสะมานะ ในฐานะการซ้อนครับ อุทุนิอุปาสักขะใช่ป่ะ คือก็ รับรองก็โอเคนะครับเพราะนั้นปาฐะจะแตกต่างกันนะเดี๋ยวจะมีอีกนะครับ ให้ดูนะ ก็ถือว่าถูกนะครับผมไม่แก้นะ ส่วนนี้มีกี่บทครับ สองบทนะตามบทครับอิสะทุสูหีติเอกังปะทัง ขาติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทวิภาคาวเสนะทวิปัทมิทังสุตันติทัตตพังอิสะทุสูหีติเอกังปะทังขาติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทวิภาคาวเสนะทวิปัทมิทังสุตันติทัตตพังอิสะทุสูหีติเอกังปะทังขาติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทวิภาคาวเสนะทวิปัทมิทังสุตันติทัตตพัง อยากให้ดูปาฐะนะ ขาปัจจัยนะย่อมลงหลังจากธาตุใช่ไหม อันเป็นเบื้องหลังจาก อุปปาทะเนาะ นั้นธาตุยาในตามมานะครับ ธาตุยาตามมานะตั้งแต่นู้นนะ แปลงนี้ก่อนได้ขาอันว่าขาปัจจัยโหติย่อมลงปรังในเบื้องหลังธาตุหิจากธาตุทั้งหลายปเรหิอันเป็นเบื้องหลัง อีสะทุสูหิจากอีสังทุและสุทั้งหลายนะครับหลังจากอุปปทะ ตรงนี้ ในวุติก็ชัดเจนนะ นี่แปลสูตรครับธาตุ ยาตามมานะเปลี่ยนเป็นธาตุหิ แล้วก็เป็นปเรหิ ขาอันว่า ขาปัจจัยโหติย่อมลงปรังในเบื้องหลังธาตุหิจากธาตุทั้งหลายปเรหิอันเป็นเบื้องหลัง อีสะทุ สูหิจาก อีสังทุและสุทั้งหลายนะครับ เพราะนั้น ขาปัจจัยเนี่ยเขาบอกตำแหน่งนะลงหลังจาก ธาตุ นะ และ มีอีสัง ทุและสุเป็น อุปปาทะนะ ตัวนี้ เรียกอุปปาทะตัวนี้เรียกเป็น บทหน้าเพราะเป็นอุปสรรคนะครับ มาดู วุติด้วย โขอันว่า ขาปัจจัยโหติย่อมลงปรังในเบื้องหลังธาตุหิ จากธาตุทั้งหลายปเรหิอันเป็นเบื้องหลังอุปปเทหิจากอุปปทะทั้งหลาย นี่ อีสาธิหิมี อีสังเป็นต้น กล่าวถึงอุปปทะก็หมายเอา บทหน้าคืออุปสรรคครับ คือ ทุกขสุนะ ไปอีกรอบหนึ่ง โขอันว่าขาปัจจัยโหติย่อมลงปรังในเบื้องหลังธาตุหิจากธาตุทั้งหลายปเรหิอันเป็นเบื้องหลังอุปปเทหิ จากอุปปทะทั้งหลาย อีสาธิหิมีอีสังเป็นต้น ส่วนนี้เป็นปัจจยวิธิสูตร สูตรลงปัจจัย ทีนี้ ในสูตรเนี่ย เขาประกอบเป็นแล้วครับ เป็นอวิภัตติกนิเทศเพื่อความปรากฏของปัจจัย ไม่นั้นจะ ทำให้เราสับสนนะครับนะแต่ในวุติเขาแก้เป็นโขแสดงว่าลงวิภัตติอะไรเนี่ย ฮะลงอะไรนะ ฟิล เหรอแปลงสีเป็น ใช่หรือเปล่าเนี่ย ชัวร์นะครับโอเคนะชัวร์ก็ชัวร์นะ ทีนี้สูตรนี้เป็นการลงขาปัจจัยท้ายธาตุทั้งหลายนะครับ เพราะนั้น ท่านไม่แสดงไว้ตรงนี้นะ แต่ท่านก็รวบรวมว่า ลงหลังจากสีธาตุกรธาตุพระธาตุลักขธาตุทิศธาตุและภูตธาตุเป็นต้น ในที่ที่มี อีสังทุสุอยู่หน้าที่ลงในอัตอะไรครับ อัตกรรมและภาวะเพราะอะไรล่ะ เพราะอะไรล่ะว่า เรารู้ว่าเป็นอัตกรรมและภาวะเพราะขะปัจจัยไง ขะปัจจัยมีขาอนุพันธ์ นะ ขาอนุพันธ์นี้ จะทำให้เรารู้ว่า แสดงในอัตนะครับ ภาวะและกรรม ตอนนั้นตรงนี้นะ นี่ ขาปัจจัยเนี่ย เป็นเครื่องหมายกำหนดให้เรารู้ว่าอะไรครับแสดงว่าลงในอัต ภาวะกรรมนะ ถึงแม้ขะปัจจัยถูกลบไปนะครับเหลือเพียงอะ เท่านั้นนะ แต่ว่ามันไม่ใช่อะปัจจัยนะ ถ้าอะปัจจัยจะตั้งสูตรนี้ทำไมล่ะ ใช่ไหม นี่เพราะอะปัจจัยอ่ะเขาลงได้หลายสาธนะ ไม่ใช่ลงได้แค่สองสาธนะนะ เพราะฉะนั้น ท่านอาจารย์จึงตั้งสูตรนี้เฉพาะ ขึ้นมาอีก ทีนี้ธาตุ มันมีอยู่สองธาตุ ก็คือสกรรมกธาตุกับ อกรรมกธาตุถ้าเป็นสกรรมกธาตุ จะลงในอัต กรรมะ ใช่ไหม ถ้าเป็นอกรรมกธาตุจะลงในอัตภาวะเพราะนั้น ถ้าขาปัจจัยลงหลังสีธาตุ ก็ใช้ เนี่ยภาวะใช่ป่ะ ถ้าลงหลังกระธาตุ จะใช้ในอัต กรรมะ ทีนี้ดูปาฐะครับ ปาฐะเนี่ยของพม่าที่เราท่องอ่ะอีสังทุ สูหินะแต่ว่าสิงหนครับ บางฉบับนะ ในสิงหนขอโทษไม่บางฉบับนะฉบับสิงหนครับเขาจะลบนิคหิตนะแล้วก็ซ้อน สะหน้าสะมาตามหลักการซ้อนนะ เพราะฉะนั้น จึงเป็นปาฐะที่เราใช้ ในเล่มนี้ เขาบอกว่านอกจากนั้นครับฉบับสิงหนและฉบับพม่าบางฉบับเนี่ย มีการซ้อน เข้ามาอีกนะ ซ้อน สะเข้ามาอีกตัวนะครับหน้าทุนะ ก็มีบ้างนะครับ เพราะนั้นตัวนี้กล่าวตาม ที่คัมภีร์กัจเจนะสุตตถะคันธิก็กล่าว ตัวนี้ก็ชัดเจนนะฟิวนะ เป็นอวิภัตติการนิเทศเพื่อ ให้ปรากฏ ความเป็นปัจจัย ทีนี้ค่ะปัจจัยเนี่ย เขาต้องลงหลังธาตุนะไม่ใช่ลงหลังอี สังศัพท์เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเขาถึง ใช้กำหนดกฎเกณฑ์ว่า ปัจจัยลงหลังจากธาตุด้วยสูตรว่า ธาตุริงเคหิปราปัจจยาผิดนะตรงนี้นะหนังสือ ส่วนอีสังก็ไม่มีอะไรมากนะ โอเคนะผ่านนะหมดแล้ว ทีนี้ในอุทาหรณ์เนี่ย ในอุทาหรณ์นะ ท่านแสดง ขาปัจจัยลงหลังกรธาตุ แสดงว่า ขาปัจจัยที่ลงหลังกรธาตุนี้ เป็น ภาวะหรือกรรม กรรมนะ แสดงครบเลยนะ กรธาตุใช่ไหม มีอีสังเป็นบทหน้าใช่ป่ะ มีทุและสุอุปสรรค อยู่ข้างหน้านะ เพราะนั้นลงใน กรรมทั้งนั้นเลยนะครับ ส่วนที่เหลือ อะไรล่ะธาตุที่เหลือ ที่ท่านแสดงเนาะ ที่ท่านแสดงนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ทีนี้เขา ยกสูตรมานะว่าขาปัจจัยที่ลงหลังจากธาตุ นะที่มีนิบาตอยู่หน้าคืออีสังและอุปสรรคอยู่หน้า คือทุและสุ ด้วยสูตรเนี้ย ที่ลงในอัต กรรมะและภาวะศาสนะตามกฎของนิยมสูตรนะครับ ภาวะกรรมเมสุกิจ กตะขัตถาครับ ลงปัจจัยที่มีอัตของกิจจปัจจัยกตปัจจัยและขาปัจจัยในอัต ภาวะกรรมใช่ไหมเขามีกำหนดอีกนะนิยมสูตรครับ เพราะนั้นรู้จักนิยมสูตรไหม มันเป็นการกล่าว วิธีของสูตรที่ผ่านมาแล้วนะครับเพราะนั้นสูตรนี้จึงไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะ แต่ว่าสูตรดังกล่าวนะครับไม่พบ ในคัมภีร์นี้เนื่องจากว่าต้องการ ย่อคัมภีร์นะครับเพื่อ ให้ไปเรียน ปทรูสิทธิต่อไปครับเป็นพื้นฐานนะ เพราะนั้นที่เราเรียนก็เป็นพื้นฐาน เป็นพื้นฐานดีๆนั่นเองนะ อันนี้ทำตัวรูปก่อน เดี๋ยวลองแปลนี่ก่อนครับ <coughs> ยังกรรมังอันว่ากรรมใด กริยติย่อมถูกกระทำอีสัง นิดหน่อยอีสังนิดหน่อย ถูกกระทำนิดหน่อยอิติเพราะเหตุนั้นตังกรรมันว่ากรรมนั้นอิสักการังชื่อว่าอิสักการะแปลว่า ถูกกระทำ เอาใหม่ดิ ฟิวตื่นยัง เอาใหม่ดิ ถูกกระทำนิดหน่อย ยังกรรมังอันว่ากรรมใดกริยติย่อมถูกกระทำอิสังนิดหน่อยอิติเพราะเหตุนั้น ตังกรรมังอันว่ากรรมงั้นอิสักกะรังชื่อว่าอิสักกะระแปลว่า ถูกกระทำ นิดหน่อยนะครับ เอวังเหมือนกันทุกกรัง นะ กรรมังอันว่ากรรม ทุกกรัง อันบุคคลกระทำได้ โดยยาก สุกรัง อันบุคคลกระทำได้ โดยง่าย อะไร เร็ว ตื่นยังครับตื่นยัง อันนี้ มันยากก็บอกง่าย อันนี้ยากก็บอก ไอ้ง่ายก็บอกยาก เอาไงวะ นิดหน่อยก็บอกง่าย เอาไง สับสนแล้วนะ ก็คือธาตุตัวเดียวกันนะครับธาตุตัวเดียวกันปัจจัยตัวเดียวการเปลี่ยนแค่ เบอร์ข้างหน้านั่นเองนะ อีสังนิบาตทุสุ อุปสรรคนั่นเอง นี่เรื่องแล้วคือเลย ไปนะครับตรงนี้นะออกทะเลนะครับผมบอกแล้วไง มันเกี่ยวแล้ว อิสุทุสุขะ ทุกขรังครับทุกขรังนะ ทุกเขนะกริยติติทุกขรังทุกเขนะกริยติติทุกขรังทุกเขนะกริยติติทุกขรังยังกัมมังอันว่ากรรมใดกริยติย่อมถูกกระทำทุกเขนะโดยยากอิติเพราะเหตุนั้นตังกัมมังอันว่ากรรมนั้นทุกขรังชื่อว่าทุกขระแปลว่า กระทำได้โดยยากทุกเขนะกริยติติทุกขารังศัพท์เดิมคือทุ บทหน้าการะการะในการกระทำตั้งการะชื่อธาตุด้วยภูวทโยตตะโวลบสละที่สุดของธาตุด้วยธาตุสันโตโรโปเนกัสสรสากริยติย่อมถูกกระทำทุกเขนะโดยยากอิติอันเตในอันนี้หลังจากท่าลงขาปัจจัยในอันกรรมด้วย อิสัททุสูหิขะตั้งขาปัจจัยชื่อกิจด้วยอัญญกิจลงขาปัจจัยในการตั้งสามด้วยนาตโยเตการิกาแยกเพียนะขาออกจากสระอะด้วยปุปมาโตติตามาสารังสาเรนวิโยชเยรบขาอนุพันธ์ด้วยยาธานุปปานานิปาตานาสิชันตินำเพียนะระเป็นประกอบกับสระอะด้วยนะเยปรังยุเตกาสติสาทเวภาวะด้วยปรัตเวภาวตาเนตังทุการะเป็นนะด้วยตติตาสมาสกิตากานามังวาตเวทุนาติสุสะรังทุการะลงสีปตมาวิภัตด้วยริงกเตตมาหลังจากอาการันแปลงสีเป็นอังด้วยสิงแยกเพนะระออกจากสระอะด้วยปุปมาโตติตามาสารังสาเรนวิโยจเยรบสระนาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเตสัพยติมหิสระโรเปตุปกตินำเพนะระเป็นประกอบกับสระอาด้วยนาเยรังยุเตสาเรโรเป็น ทุกขารังแปลว่าถูกกระทำได้ โดยยาก <coughs> สุกรังก็เหมือนกันครับแต่ว่าสุเนี่ยเขาไม่นิยม ในการทำทเวภาวะนะ เพราะฉะนั้นแต่ถ้าเห็นในกระถานครับ มีบ้างนะ ดังนั้นสุกรังก็ ทำนองเดียวกันเลย เหมือนกันนะเพียงแค่ บทหน้าหนึ่ง จากทุเป็นสุนะครับ มาดูเนื้อความของอาจารย์นะ ท่านก็ อธิบายอะไรให้เราเข้าใจ อุทาหรณ์นะครับ ของ การลงขาปัจจัยนะแหนภาวะตัวนี้ เพราะว่าเขาลงหลัง อากรรมกธาตุใช่ไหมจำไว้นะ ถ้าขาปัจจัยลงหลังอากรรมกธาตุเป็นภาวะ ถ้าลงหลังสกรรมกธาตุเป็น กรรมะนะครับ อิสังสียติอิสัสโย การนอนเล็กน้อยสียติอันว่าการนอนนะครับอิสังนิดหน่อยหรือน้อยนะครับอิสัสโยชื่อว่าอิสัสยะนะ ตรงนี้มาจากอิสังบทหน้าสิสยในการนอนขาปัจจัยเนี่ยภาวะ นอกเหนือจากนั้น นะทุสโยสุสโย นี่ก็ มาจากทุบทหน้าสีธาตุขาปัจจัย นะที่เหลือก็เหมือนกันนะเพียงแค่บทหน้าท่านเองนะแต่ทีเนี้ยรูปเนี้ย ที่จริงแล้วนะ่ะ มันไม่สมควรจะมีนะครับเพราะอะไรสุไม่นิยม ซ้อนไม่อยู่ในฐานะการซ้อนนะ ทีนี้มาดูนะครับ อิสัสโยเนี่ย ถ้าเป็นภาวะนะใช้เป็นปรุงริงนะครับ ขาปัจจัยนะถ้าลงอัดภาวะตรงนี้ใช้เป็นปรุงริง เพราะนั้นมีการใช้อยู่ในรูปประโยคนะ ตรงนี้ จัดเป็นนะครับ เป็นประธานนะเนี่ยฟิล นี่เป็นประธานนะ นี่ ภวตาอันท่าน อิสัสโย นอนน้อยโหติมีอยู่ภวโตอิสัสโยโหติอิสัสโยอันว่าการน้อยภวโตของท่านโหติย่อมมี ที่เหลือก็เปลี่ยนแค่ อุปสรรค ข้างหน้านะ ทุสโยภวตาโหติอันท่านนอนลำบากมีอยู่ภวโตทุสโยโหติการนอนลำบากของท่านมีอยู่สุสโยภวตาโหติอันท่านนอนสบายมีอยู่ภวโตสุสโยโหติการนอนสบายของท่านมีอยู่ เพราะฉะนั้น เขียนได้สองแบบแต่ว่าแบบไหนเข้าใจง่ายกว่า แบบแรกหรือแบบที่สอง แบบที่สองครับ ถ้าแปลโดย พยัญชนะนะ นี่ ภวตาอิสัสโยอันว่าอันท่าน นอนนิดหน่อย โหติ ย่อมมีเข้าใจยากครับแต่ถ้า อย่างที่สองเนี่ยภวโตอิสัสโยโหติการนอนเล็กน้อยของท่าน มีอยู่ง่ายกว่าไหม ง่ายกว่านะครับเพราะนั้น การเขียน ได้สอง อย่างเนี่ยแหละแต่ว่าแบบหลังเนี่ยจะง่ายกว่า นะ นี่แล้วก็บอกนี่ สุสโยเนี่ยเจอในปทารุสิทธินะครับแต่กัจจนะสุตถะคันธีเนี่ยบอกว่า รูปสุสโยไม่ซ้อนเพราะว่า สุอุปสรรคอ่ะไม่อาจจะทำการซ้อนพยัญชนะ เหมือนกับทุได้เพราะไม่อยู่ในฐานะการ ซ้อนนะครับ <coughs> ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะ และ ขะปัจจัยเนี่ยเขาไม่นิยม เป็นกริยาคุมภาคนะ ฟิล เขาไม่นิยม เป็นกริยาคุมภาคครับเนี่ยมาดูนี่ ถ้าเป็นภาวะ นะจะเป็นรูปเป็นปรุงริงถ้าเป็นกัมมะ คืออัตกัมมะสาธนะจะใช้สามลิงครับสามลิงนะ อย่างเช่น อิสักกโรละโถรถถูกกระทำนิดหน่อยอิสักกราอีสาเงินไถถูกกระทำนิดหน่อยอิสักกรังกัมมังกรรมถูกกระทำนิดหน่อยเป็นต้นเห็นไหม เขานิยมใช้เป็น วิเศษณะกับวิกติกาตาถ้าเป็นกรรมนะครับเป็นกรรมนะ ถ้าเป็นภาวะใช้เป็นประธานเลย ถ้าเป็นวิกติกตาทำไงเฟล นี่ครับ ภาวะตาทุกรังหิตังอาทินี่ ตัวนี้เป็นวิเศษณะนะครับประโยชน์ อัน ท่านกระทำได้ยาก อาทิมีอยู่ หิตังประโยชน์ นะภวตาทุกรังเป็นประโยชน์อันท่านกระทำได้ยากโหติ ย่อมเป็นนะตรงนี้เป็นวิกติกตาครับสรุปแล้วเนี่ยเอาง่ายๆนะครับไม่พูดเยอะพูดเยอะเจ็บคอนะครับ
ถ้าเป็นกรรมสาธนะ เป็นวิเศษณะกับกตา
ใช่
เป็นภาวะใช้เป็นกตา
ประธานก็ได้เป็นตัววิกติกตาก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันนิยมใช้เป็นกริยาภาคจบเลยนะครับที่เหลือเป็นวิเศษณะกับวิกติกตาถึงแม้ ประโยคที่เขาใช้เป็นวิกติกตานะ ถ้าไม่มีกริยาภาคคือ โหติ หรือพโหติใส่เข้ามาเนี่ย ก็ถือว่าแปลเป็นตัว เรียกว่าตุลยถาลิงคถาก็ได้นะเข้าใจครับฟิล คือไม่ต้องใส่กริยาภาคมาก็ได้ ทีนี้เวลาแปลนะครับเวลาแปลนะ ก็คือ ขาปัจจัยเนี่ยเขาไม่มี อัตอรหะและสกะเหมือนกับ กิจจปัจจัยนะดังนั้น เวลาแปลนะครับ ไม่ควรแปล อย่างนี้นะจิตตังอันว่าเจตทุระขัง อนุควรพึงรักษาได้โดยยาก ถ้าทางวิเคราะห์แบบนี้ครับรักขีตพันติทุระ ทุกเขนะรักขีตพันติทุระขังไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่จำเป็นต้องมาแปลใส่พึงนะ เหมือนสนามหลวงครับ เข้าใจไหมถ้าวิเคราะห์เป็นอาขยาตเขาไม่ใส่คำว่าพึงไหม แต่เวลาวิเคราะห์เป็นกิจเขาใส่พึงมาเฉยเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้ได้ยุตินะครับ ตรงนี้นะเข้าใจไหมรู้จักยุติไหม ความสมควรอ่ะ เพราะนั้นถ้ามีข้อ ถกเถียงอะไรต่างๆถ้ามียุติจบเลยครับ อ่ะโอเคนะครับที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะฟิลนะ ถ้าตัวอื่นก็ให้พิจารณาเอาตาม นี่ก็ได้ ถ้าลงหลังอาการเป็น ภาวะถ้าลงหลังสกรรมเป็นกรรมะ ภาวะใช้เป็นปรุงลิง ใช่ไหม กรรมะใช้เป็น สามลิง ไปลิงนั่นเอง และ เมื่อสำเร็จ รูปแล้วเนี่ยนิยมใช้เป็น วิเศษณกับวิกติกาตาไม่ใช้เป็น กริยากุมภาคนะ ยังไม่ยงเนี่ยฟิลเนี่ย สาธุอันว่าความดี นี่สาธุนา อัน คนดีสุกรังกระทำได้โดยง่ายแปลแบบนี้เหมือนกับเป็นกริยาภาคใช่ไหม ใช่ป่ะ เพราะนั้นเราแปลนะครับถึงแม้ไม่มีกริยาภาคไทยมา ก็แปลได้นะครับสาธุอันว่าความดีสาธุนาสุกรังเป็นความดีหรือเป็นกรรมเป็นกรรมอันคนดีกระทำได้โดยง่ายโหติ ย่อมเป็นใส่เข้ามา เข้าใจนะ ลักษณะนี้เป็นวิกติ กัตตา จบนะครับที่เหลือก็ไปดูเพิ่มมานะ ก็มีอุทาหรณ์ให้ดู ก็คร่าวๆนะครับ เพราะว่าคัมภีร์นี้เป็นคัมภีร์พื้นฐานที่เรียน ดูสิทธินะครับเดี๋ยวค่อย ว่ากันเนาะ ก็จบแล้วนะครับเนี่ย